เพจดังเปิดคลิปแนนแฟนอีกคนของริวอาทิตย์ร่ำไห้พรั่งพรูโดนทำร้าย ก่อนฝ่ายชายโพสต์เปิดตัวแฟนคนแรกกลางเฟซบุ๊กแชร์คลิปแฟนอีกคนริวอาทิตย์ร่ำไห้ทนไม่ไหวฝ่ายชายช็อตฟีลเปิดตัวแฟนคนแรก ยังเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามอย่างมากหลังจากที่เพจดังอีกี้ขยี้ข่าวออกมาแฉริวอาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัฐว่าเมื่อกุมภาพันธ์ออกทีวีว่าไร้บ้าน นอนปั๊มทั้งที่เช่าห้องอยู่กับแฟน แถมผู้หญิงเป็นออกเงินบอกว่าออกจากวงการเพราะมีลูกอยากทำหน้าที่พ่อโดนแบนงานเพราะมีลูกมีเมีย คนดูก็น้ำตาไหลอินตาม ผ่านมา5 เดือนไม่เห็นพูดเรื่องลูกอีกเลย ก็ยังคงใช้ชีวิตกินเหล้าเที่ยวผับ แถมยังไปยืมเงินเพื่อนของอ้ำพัชราภาชัยเชื้อด้วยนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าพี่สาวของหญิงสาวคนหนึ่งอ้างว่าน้องสาวถูกทำร้ายทั้งที่ฝ่ายหญิงซื้อรถให้บอบช้ำทั้งทางกายและใจ ต่อมารายการทะลุดราม่าได้มีการเปิดใจอาทิตย์ริวอีกครั้งหลังจากพี่สาวของแนนแฟนคลับริวออกมาร้องเรียนเพจอีกี้ขยี้ข่าวว่าน้องสาวโดนหลอกและโดนทำร้ายร่างกาย โดยมีแนนแฟนคลับสาวเจ้าของเพจอีกี้ขยี้ข่าวร่วมในรายการด้วย โดยวันที่เกิดเหตุวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 น้องสาวโทรมาร้องไห้ว่าโดนริวทำร้าย ถูกไม้กวาดตี้ พี่สาวก็เตือนให้กลับบ้านแต่น้องไม่ยอมเพราะชอบริวมาก รวมทั้งเรื่องรถน้องขับรถไม่เป็นแต่ซื้อรถให้ริว 150,000 บาท ขณะที่ริวยอมรับเรื่องการทำร้ายร่างกายแนนว่า ตีแต่ไม่ใช่ไม้กวาด เป็นสังฆทานทุ่มด้วยความโมโหและเมา น้องแนนค่อนข้างเอาแต่ใจริวรู้ตัวว่าผิด เป็นการพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงให้แนนไม่มายุ่ง ฝ่ายหญิงก็ด่า คือแฟนทะเลาะกันพร้อมทั้งบอกว่าดีกันแล้ว ขณะที่แนนยืนยันว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรไม่โกรธริวแถมยังขอโทษริวด้วยด้านริว ซึ่งก่อนหน้านี้มีแฟนอยู่แล้วคือหญิงแต่ก่อนหน้านั้นมีเรื่องทะเลาะกับหญิงส่วนแนน เป็นแฟนคลับตอนแรกรักเหมือนน้องตอนนี้คบหาดูใจตอนนั้นไม่ได้ซ้อนตอนนี้เริ่มจะซ้อนไม่เลือก ฝ่ายหญิงรักริวทั้งคู่เจ้าตัวบอกว่าทั้งคู่ไม่อยากให้เราเลิกผมก็โอเค ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นทนได้ ก็ยังอยู่นี่ผมห้ามไม่ได้ที่จะให้ใครมารัก แต่นี่เขารักและเขาปรารถนาดีกับผม ผมรักน้องแนน ผมรักหญิงครับ ผมคบหาแบบดูใจดูแลกัน แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานเราก็ต้องศึกษากัน ล่าสุดเพจอีกี้ขยี้ข่าวเลยนำคลิปที่ครอบครัวแนนส่งมาให้ทางเพจช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้ขณะแนนร้องไห้โทรมาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเขาถีบเขาตบเขาผลักเจ็บไปหมดเลยพร้อมทั้งบอกจะแจ้งความด้วย อยากไปโรงพักบอกโดนทำร้ายมาตลอดเอาไม้กวาดตี้ อย่างไรก็ตามขณะเดียวกันในเพจริวอาทิตย์ดูเหมือนว่าจะยังไม่เห็นคลิปเสียงดังกล่าว เนื่องจากได้ลงภาพคู่กับสาวรายหนึ่ง พร้อมระบุว่าเปิดตัวแฟนคนแรก